วันนี้เราจะพามาปลูก ผักชี ฝรั่งกันนะคะ แบบปักชำกัน ถ้าเพื่อนๆท่านใด จะแบบ ปลูกทั้งรากก็ได้นะคะ อันนี้คือทั้งรากค่ะ เราไม่ได้ตัดรากออกนะ ส่วนอันแรกนี่เราตัดรากออก ผักชีฝรั่งหรือหอมเปรย์นี่เราเวลาปลูก เราต้องแบบว่าเว้นระยะเขาด้วยนะคะ แถวหนึ่งสักสี่ต้นเนี่ยก็พอค่ะ เวลาใบเขาแตกอ่ะ เขาจะแตกให้เราแบบ ใบยาวเลยค่ะ ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยค่ะ ใบนะคะ ส่วน อันที่ เราเอารากไว้ เราปลูกแบบว่าตัดรากสองแถว อันนี้ไม่ตัดรากนะคะ เราจะไม่ตัดรากก็ประมาณสักสองแถวค่ะ ก็ เพาะปลูกกันง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมารดน้ำทีหลังค่ะ ก็สองแถวแรกนะคะ สองแถวแรกเราตัดราก สองแถวต่อมาคือเราไม่ตัดรากค่ะ แล้วจะมาอัปเดตเพื่อนๆดูค่ะ ก็ปลูกผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือหอมเปรย์ ปลูกแบบปักชำค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ